ใครกำลังมองหาร้านเติม Robux และจำหน่ายไก่ตัน ผมขอแนะนำร้านนี้เลย ร้าน ᴅᴇᴠɪᴀɴᴛsʜᴏᴘ ร้านจำหน่ายไก่ตันราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านจะมีกล่องสุ่มไก่ตันนะครับ โอกาสออกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่มดาบยูรุด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นเพียงแค่ ยี่สิบ point นะฮะ แถมทางร้านเนี่ยก็ยังมีกล่องสุ่ม Robux นะครับ รางวัลใหญ่สูงสุดคือ สองหมื่น Robux นะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ point ทางร้านเนี่ยก็ยังมีไก่ตันนะครับผม โอกาสออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพียงแค่ สามสิบเก้า point นะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็นไก่ตันนะครับ หกหมัดผลตื่นนะครับ เพียงแค่ ห้าสิบเก้า point นั่นเองนะครับ แถมทางร้านเนี่ยก็จะมีไก่ตันนะครับ ไอ ดี level ตันนะครับ หกหมัดผลตื่นนะครับ ดาบคู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่ แปดสิบเก้า point นะฮะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะมี ไอ ดี ไก่ตันนะฮะ ผลตื่นนะครับผม สามถึงหก หมัดนะครับ เพียงแค่ สี่สิบเก้า point นั่นเองนะฮะ ต่อไปเนี่ยจะมีไก่ตันผลโมจิตื่นนะครับผม mastery ครบนั่นเองนะครับ พร้อม พี วี พี นะฮะ เพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า point นั่นเองนะครับ ก็ซื้อไปแล้วสามารถพร้อมไป พี วี พี ได้เลยนะครับ ทางร้าน ᴅᴇᴠɪᴀɴᴛsʜᴏᴘ เนี่ยก็ยังมีเพจเป็นของตัวเองด้วยนะครับ ก็ฝากไปเข้าเพจของทางร้าน ᴅᴇᴠɪᴀɴᴛsʜᴏᴘ กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางร้านนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy เนาะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกสคริปต์นะครับแบบ Blox Fruits เนาะ เดี๋ยวเรามาทำการ run กันเลยนะครับ พี่ใช้ตัวรันดินจานะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยเนาะ ก็ลิงก์ตัวรันเนี่ยจะแปะไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัวรันลื่นนะครับ ของตัว F นะครับ ก็ยังใช้ได้เนาะ กดรันไปเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหาคีย์หรือเปล่า ขออย่าให้มันหาคีย์เถอะ เออ รันไม่ขึ้นเลย เออ มีหาคีย์ด้วย เออเดี๋ยวว่าตาย โอเค ถ้าจะกดหาคีย์ก็ อ่า คู่กันอยู่ไหนเอ่ย โอเค กดหาคีย์ก็มาตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย ก็กดไปหนึ่งรอบ โอเค หลังจากนั้นก็ไปหาคีย์กันเลยนะครับ เป็นรูป full moon เป็นรูป เอ่อ พระจันทร์ด้วยนะครับ ก็ทำการวางลิงก์ใน Google Chrome หรือเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ก็รอแป๊บนะครับ ไม่รู้ว่าหาอะไรหรือเปล่า มีแต่หาคีย์กับคีย์โอ้ จะหาอะไรเยอะขนาดนั้น หาคีย์เนี่ยก็ปรับเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปไปนะครับ แล้วก็ให้มากดตรง P S นะครับ ปรับเป็นเดสก์ท็อปนะครับ ถ้าไม่ปรับเป็นเดสก์ท็อปก็จะไม่ขึ้นเหมือนผม แล้วก็มากดตรงนี้นะหนึ่งรอบ กดไปครับผม ปึ๊บ แล้วก็กดกากบาท แล้วก็เราตรงนี้นับเสร็จ ทุกคนก็น่าจะทำกันเป็นนะ ผมคงไม่ต้องสอนหรอก มันก็เหมือนกับการหาคีย์ของค่ายอื่นนั่นแหละ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะให้ผมสอนอะไรอีก ก็สอนๆไปแล้วกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ เออ กูได้อะไรเนี่ย คีย์เหรอ กดกากบาท อ่า แล้วให้ทุกคนเนี่ยมากดตรงนี้นะครับ นี่ Free Access นะครับ กดไป อ่า อันไหนคีย์วะเนี่ย งงว่ะ อันนี้ป่ะคีย์ น่าใช่นะครับ นี่คือคีย์ กดก๊อปยังไงวะเนี่ย เอ่อ เลือกทั้งหมดไม่ได้อ่ะ งั้นก็กดก๊อปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ปุ๊บ กดก๊อปไปหมดนี่แหละ ปุ๊บ นะ แล้วก็ไปวางในเกมเลยเนาะ คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า วางสคริปต์ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ สคริปต์ก็ตรงนี้เลย แล้วก็กดรันไปหนึ่งรอบนะครับ คีย์นะผมไม่แน่ใจว่าแม่งมันต้องใช้ไงวะคีย์มันยาวเกินไปอะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันขึ้นเนาะ โอเคมันขึ้นแบบนี้แล้วทำไงต่อวะเฮ้ย แบบนี้เหรอ คีย์มันน่าจะอันนี้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลบก่อน คีย์มันไม่น่ายาวขนาดนี้แล้วงงกับคีย์มันเว้ย โอ้ยผมลบคีย์ทิ้งไปแล้ว นี่คีย์มัน เผื่อไปลบคีย์ออก ยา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  โอเคนี่คือคีย์นะครับ นี่ คือตรงนี้เลยอ่ะลองกดอันแรกดูได้หรือเปล่าอ่ะใช่จริงด้วยนะครับ เรามาดูครับค่ายนี้จะดีหรือเปล่าเนาะทำไม ยู ไอ ไม่ขึ้นวะ What the fuck อ๋อนี่ไงขึ้นละ แล้วก็เป็นโลโก้เหมือนฟูมูลนะครับ นี่ <laughs> ดูดิ ไม่รู้มันค่ายนี้มันดีหรือเปล่าอ่ะทุกคน อ่ะ ยู ไอ ก็เลื่อนได้นะครับ ยู ไอ นี่ปกติเลยมาเดี๋ยวเราจะลองใช้ auto farm ดูนะครับทุกคนว่าจะดีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวขอแคปภาพไว้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเลยนะครับก็มีเอ่ออันแรกคืออะไรเนี่ยโห setting หรอไม่แน่ใจว่าทุกคนไม่รู้จักอ๋อเลือกอาวุธนะครับ ตรงนี้มีเปิดอะไรอีกไม่รู้เลย จะมี auto farm level ตรงนี้อ่ะเปิดไป จะตีไวไหมมาดูกัน เรา quest ค่อนข้างช้านะครับ อืม ต่อยก็ก็ตีไวนะ โอ้เอฟเฟกต์เต็มหน้าจอเลย เฮ้ยฟาร์มไวนะครับทุกคนนี่ ฟาร์มไวไหมไวนะครับผมไวเลย นี่นะไวจริงนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระบบ พี วี พี นะครับไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะ ระบบอะไรอีกที่ยังไม่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยดูดิ ยังยังไม่มี ยู ไอ เลย มีแค่ฟาร์มอ่ะ มีแค่โหมดฟาร์มกับ พี วี พี ฟังก์ชัน วี สี่ ก็ทำไม่ได้พอ วี สี่ ไม่ได้มีแค่สองฟังก์ชันนะครับทุกคน โอ้ยหมาเห่าอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็ฟาร์มอะไรวะ วัตถุดิบโอเคพอเข้าใจละ โอ้โหเยอะเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันอะไรบ้างนะครับ มีอะไร วี สาม อ่ะคือทำอะไร วี สาม เราขอไม่ยุ่งแล้วกันนะ อะไรอะย้าย อ๋อ นี่มันฟาร์มอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ไปติด quest <laughs> ก็ลองมาใช้ดูนะครับน้องๆก็พี่อาจจะไปไวหน่อยเพราะว่าคลิปพี่ต้องทำสั้นๆไว้นะครับ เพราะว่ามันอัปโหลดนาน นี่นะถามว่าตีไวไหมไวนะครับผมรับประกันเลยคือตีไว อันนี้อ๋อฟาร์ม mastery ผลปีศาจโอเค ก็มี auto skill นะครับแล้วก็ค่าบท อ่าบอสโมจิเหรอนี่ไงตีโมจิก็มี นี่เนาะ แล้วก็จะมี auto เสกบอสโมจิ ทุกคนลองมาใช้เอานะครับ ฟังก์ชันมันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มีฝากหาคีย์สังเกต โอ้ย เอฟเฟกต์เต็มหน้าจอเลย โอ้โห เอฟเฟกต์อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นวะเนี่ย ดูดิ เอฟเฟกต์อย่างเยอะเลยครับทุกคน ดู โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอตัวไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ทุกคนก็ลองไปใช้ดูนะครับ วิธีการหาคีย์เนี่ยผมก็สอนไปแล้วเนาะ คีย์เนี่ยน่าจะของใครของมันนะ โอเคครับ บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน